สวัสดีค่ะทุกคน พี่นีก็จะพาทุกคน ไปชมปราสาทนะคะ ที่ฝรั่งเศส
Il faudra mettre le, le, le truc de
ก็ใหญ่มากนะคะปราสาท สี่ Château de Joux Château เออปราสาท de Joux นะคะทุกคน สูงมากนะคะ ภูเขาหนึ่งภูเขาฟ้างฝางมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะทุกคน เราก็จะเข้าไปเราก็จะไม่รู้ว่า เออเสียค่าเข้าเท่าไหร่นะ <laughs> คิดถึงเออคนสมัยก่อนเนาะ เวลา C'est l'heure visite เออก็จะเป็นเวลา เวลาเข้า เออครอบครัวละยี่สิบห้า เด็กสามบาท ผู้ใหญ่ห้าแฟรงห้าเออยูโร เออเอออาดุเต เออเออผู้ใหญ่เก้าแฟรงนะคะ เจ็ดแฟรงโอ้ยราคาแปลไม่ถูก พูดถึงเออสมัยก่อนนู้นเนาะ ถ้าสมมติว่าเออขี่ม้าเนาะขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นประตูหลายชั้นเลย <laughs> ประตูเออปราสาทเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็นเออสะพานเนาะเราคิดเนี่ยสะพานเขาก็จะหย่อนลงเนาะก็คือว่าเป็นโซ่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นเออประตูเหล็กเก่าปราสาทดูชูนะคะ ที่ปองตาลีเลียฝรั่งเศสนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแปลงเป็นแผนที่เนาะอุ้ย ใหญ่โตมโหฬารนะคะ มืดเนาะ ก็จะเสียวๆ เขายังไม่เปิดให้เข้านะคะทุกคน เย็นมากเนาะ ยิ่งละเข้ามา อากาศเย็นจัง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะเขาเขียนว่าเข้าไปข้างในด้วย หน้าต่างประตู รออีกตั้งครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ที่เราจะเข้าไปชมบริเวณในปราสาท พี่นี่คิดว่าจะไม่เข้านะคะ ออนนี่ว่าป้า คิดว่าจะไม่เข้าไปนะคะเราอยู่ข้างนอก มันเย็นแล้วด้วยเนาะ แล้วฝ่าจะเดินเออ เข้าไปนะคะทุกคน พอจะเดินชม ข้างใน แล้วก็ เพราะว่ายัง ยี่สิบฝ่านาทีนะฝ่าจะแล้วเราต้องเดินเนาะ เดินเข้าชมข้างใน เราก็ไม่รู้ว่าเราจะถ่ายได้หรือเปล่า เราก็คิดว่าเราเออ คิดว่าเราชมอยู่ข้างนอกดีฝ่า อันนี้ก็จะเป็นเมืองจำลองนะคะทุกคน เป็นเมืองจำลอง ของปราสาทนะคะทุกคน อุ๊ย ปราสาทดูชูนะคะไฟดับ ก็จะเป็นที่ไปที่มามิน หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามถึง เอ่อ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าแปดนะคะ เอ่อ เรื่องราวเป็นไปเป็นมา นักพากย์ โอ้ย จะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ เพราะเราอยู่ในเมืองฝรั่งเศสนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเยอะแยะนะคะ ที่นี่เหนื่อยนะ ก็ฟังเขาเล่าให้ฟังเนาะ ก็ อันนี้ก็เป็นเอ่อ เนื้อหัวเนาะ อากาศหนาว อากาศหนาวเย็นมากเลยค่ะทุกคน ที่นี้ไม่เข้าไปเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ให้ถ่ายมันก็มีเออ เรื่องราวเยอะนะคะทุกคน ก็มีประตู หลายประตูนะคะ เย็นค่ะปราสาทหิน เย็น ปวดหัวเลย เพราะเราต้องไปรอเออ เข้าเนาะ เดี๋ยวเขาจะมีไกด์เออ เออบรรยายเนาะว่า เรื่องราวมันเป็นยังไงก็เป็นทุกจุดทุกจุดเนาะว่าเหตุการณ์ยังไงเนาะ อากาศวันนี้ร้อนๆหนาวๆเนาะทุกคน ถ้าเราอยากรู้ประวัติรู้อะไรก็ดี มันง่วงนอนเนาะ ฟังไม่ค่อยออก แต่มันก็ดีนะ ที่เขาจะเล่าเออ เรื่องราวเนาะ เกี่ยวกับปราสาท กว้างขวางนะคะ ใหญ่โตมโหฬารนะคะ ทุกคนดูสิ คนสมัยก่อนนี่เก่งมากเนาะที่สามารถ สร้างปราสาทหิน แต่เขาก็ไม่ได้สร้างทีเดียวนะ เขาก็เออเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน architect ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ใหญ่นะ ถึงนู้น โอ้ยนะ ลิบๆนู้นนะคะทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็ ตอนแรกว่าจะไปขึ้นเขานะมันไปไม่ได้หรอก อากาศแบบนี้ ก็เลย ไหนๆออกมาแล้วนะคะทุกคน ไหนๆออกแล้วเราก็เลย เออความคิดเนาะ ก็เลยว่า เออมาเดินเล่นที่ ปองเตเลียนะ แล้วก็เราก็ จะเยี่ยมชมปราสาทเนาะแต่เขาจะมีเวลานะคะ เวลาชมแล้วก็ เสียค่าเข้าก็ไม่แพงนะเก้าแฟรงค์นะคะเก้ายูโร โอ้โหลมนะ เย็น เย็นมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน